สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ครับทีมงานZoKLeGนะครับ สตูดิโอไปตลาดมาครับนี่ครับ ได้วัตถุดิบมาแล้วครับ ใส่อ่อนขมๆอ่ะ นี่ครับ ใส่อ่อนพร้อมกับเนี่ย ตับในมันครับตับใน เนี่ยครับ อืม นะครับ วันนี้เราก็จะมีเฮ็ดเมนู ต้มแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มไปเลยครับนี่ครับ ครับที่นี่เราก็ นี่ครับข้างเต้ากันเด้อ ใส่แนวดับกลิ่นลงไป ตะไคร้ ใบมะกรูด ใส่เบิดนี่แหละ แล้วก็ข่าเราต้องใส่ข่านะจะได้เป็นคนมีค่า ใส่เกลือลงไปนะครับ เล็กน้อย เดี๋ยว ทีนี้เราจะรอให้น้ำมันเดือดก่อนนะครับเราค่อยจะใส่วัตถุดิบเด้อครับ คันใส่ตอนนี้ไปมันจะคาวนะครับพอใส่ไปแล้วบ่ต้องคนหยังครับปิดฝาอย่างเดียวเด้อครับเราก็ใส่ไปเลยครับนี่ครับ โอ้ยฝาขึ้นจอเนาะ นี่ตัวนี้ครับอร่อยมากนุ่ม อร่อยมากเลย แซ่บหลาย ใส่อ่อนนะครับ เนี่ยใส่ไปเลย ครับ บ่ต้องไปคนหยังมันนะครับ ปิดฝา จบครับ รอเดือดพุ่นละเติมน้ำอีกหน่อยจนพลอยพุ่นละครับ ครับต่อไปก็คือ เอาเฮ็ดน้ำจิ้มนะมื้อนี้เอาน้ำจิ้มพริกสดครับ พริกหนึ่งแดงใส่ไปเลย ชอบเผ็ดใส่เผ็ด ชอบไม่เผ็ดก็ใส่เผ็ดจั่งสิแซ่บครับ ใส่ลงไป กระเทียมเล็กน้อย รากผักชี นะครับ รากผักชี ใส่ลงไปนะครับ เกลือเล็กน้อย ให้มันตำง่ายๆนะครับ ตำเลย ครับตอนนี้ก็แหลกเลยเด้อครับเด้อ เดี๋ยวเราจะมาปรุง รสชาติมันต่อครับ ครับโคตรออกมาปรุงข้างนอกเลยครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการปรุงนะครับ น้ำจิ้มรสเด็ดเฮามีหยังแหน่ น้ำปลาโอ้ เอาครับน้ำปลาเบิดไหมฮะ เยอะแล้ว นะครับมีน้ำปลา นะครับ นี่น้ำกระเทียมดอง เพิ่มความหวานความนัว กับน้ำตาลครับ เล็กน้อย แล้วก็ผงนัวครับ เล็กน้อย อ้าว อันนี้ครับนี่ สุดๆครับ อืม บีบลงไป อืมครับ อืม แค่เห็นนี่ก็เค็ดแข้วแล้วนะครับนี่ ต้องเปรี้ยวๆนะครับรสน้ำจิ้มนี่มันต้องเปรี้ยวเค็มหวานเนี่ย มันถือปากนะครับ น้ำจิ้มเฮานี่เฮา น้ำน้อยไป สักหน่อยครับ มันแข็งไป อืมเจียวแล้วครับนี่เจียวแล้วครับนี่ บริการแล้ว ซิมหนึ่งจักหน่อยนะ อืม ขาดเค็มนิดหน่อยครับเดี๋ยวเอาน้ำปลามาเติมกันครับ เติมเล็กน้อยครับนี่เอาดาวมาใหม่อีกแล้วครับ ใส่ลงไป อึ๊บอึ๊บปั๊บพอแล้วครับ โอ้ เมื่อกี้ก็ขาดเค็มเล็กน้อย น้ำจิ้มหมูครับนี่น้ำจิ้มเครื่องในหมู รับรองขอบอกเลยว่าสูตรนี้คือแซ่บที่สุดเลย อืมชิมจักหน่อยนะ อืม very good ครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วครับเนี่ย นี่ครับ เพิ่งยกออกจากเตาเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นไปปาดแล้วครับ ปาดจิ้มครับ น้ำจิ้มรสเด็ดเฮาเลย นะครับ สุดๆเลย มึงครับ ต้มเปื่อยนะครับนี่ นะครับ ปึ๊บ นะครับได้แล้วครับ โอ้ ฮ้อนเนาะ ว้ายนะครับ เราก็สิเราไปหั่นนะครับนี่ เราสิหั่นนะครับ ก็สิจิ้มเลยครับ สวย สุดยอด หอมหุย อันดับแรกครับ ตับน้อยครับ ชิมเลย ตอนใหญ่ไปเลย ตอนใหญ่ๆกินคำใหญ่ๆ ข้าวเหนียวเด็บบ่มาบ่ ทีมงานข้าวเหนียวเดี๋ยวมีบ่ อืม โอ้น้ำลายไหลถ่าครับพี่น้อง น้ำลายไหลถ่าแล้ว อุ้ย ซิมเบิ่งจักหน่อยนะครับ อืม แซ่บ อืม มาเมืองใส่ได้ครับนี่ครับ ไส้อ่อน นุ่มเลยครับไส้อ่อนนี่นุ่ม
หัวก็บ่เท่าใดแล้วก็ท้องนี่เบาแบบรู้สึกว่าท้องเบา
อืม
แล้วก็หนูมีความรู้สึกว่าหนูจะเป่งขึ้นแบบว่าหนูอ้วนขึ้น
พอนะครับนี่ ตอนนี้ไงนะครับ
แต่มื้อนี้พอได้มาจาก
อันนี้ก็ตับหน่อยนะครับเนี่ย ตับนี่ลักษณะของมันก็คล้ายๆม้ามอ่ะ นะครับมันจะคล้ายๆม้าม แต่มันจะมีอรรถรสมากกว่า อืม สักหน่อยนะครับนี่ มื้อนี้ทีมงานก็ไปอย่างอื่นครับทีมงานบ่ค่อยอยู่ ทีมงานนี่หายเบิดครับ ลองซิมเบิ่งเนี่ย <laughs> ต้มไข่นะ อืม อืม ขมนิดนึง เท่าไหร่ว่าจะเอาใส่ไปย่างครับ ย่างเสียเวลาใส่เลย อ๋อสมิธก่อนครับ เดี๋ยวลองให้ทีมงานครับโอ้ยเบอร์ สวัสดีครับทีมงานZoKLeGนะครับตอนนี้เหลืออยู่สองนอครับไส้ แล้วก็เจสวยนะครับ แล้วก็คุณภรรยาสมปองนะครับนี่ อยู่กันแล้วก็มีตูลีดน้ำนะครับ มื้อนี้เฮาเมนูง่ายๆครับนี่ ง่ายๆเด็ดๆเลยนะครับ ต้ม ต้มตับอ่อนนะครับกับ ใส่อ่อนมีแนวอ่อนๆครับ ลองเบิ่งครับข้าวเหนียวมาใหม่ๆเลยครับนี่ นะครับ ก็
หอมปะ
พอดี
นะครับจะได้มาลองชิมเบิ่งกันมา เอาเลย
พอถ้วยมาไหนกับซอส ซ่อมนี่ อุ้ยลืมลืมลืม วาง ไว้ดิ
ล้างให้บ่ได้เด้ ล้างบ่ได้เด้ ล้าง
อืมข้าวเหนียวฮ้อนอุ่นนะครับ มาครับมาครับขอแรงน้ำกันครับ ขอทีมงาน เหลืออยู่สองนอครับเนี่ยครับ อืม
ข้าวเหนียว
อืม ลองเฮ็ดกินเบิ่งครับเนี่ยง่าย แซ่บพร้อม
เหนียวนุ่ม
อืมน้ำจิ้มรสเด็ด อืม
ซ่อนสดเนาะ
อืม อืม
หอม
มันนี้ได้ยินเสียงเครื่องเสียงกะนะฮะศาลากลางบ้านนะครับ เขาเจ้าซ้อม นะครับ ล่ำ งานสงเอ่องานลอยธงงานตุลิด มือใดตุลิด
ฮะ
ลอยธงมือใด
สิบเอ็ดแล้ว
สิบเอ็ดบ่อืม จะไหนครับเชิญชวนนะครับ พี่เพียงหน่อยครับ วันที่สิบเอ็ดบ้านพรสวรรค์นะครับเนี่ยงานใหญ่ยิ่งใหญ่ขบวนพร้อม นะครับ การันตีด้วย ผู้ใหญ่บ้านใหม่นะครับ ที่จะเฮ็ดให้เฮานะครับมี สังสรรค์ปาร์ตี้ยามแลงนะครับแล้วก็ ฮ้องเพลงกันเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็รวมลอยกระทงนำกันนะครับ นะครับมารวมกินข้าวนำกันครับ สำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยวทีมงานขออนุญาตกินข้าวกันเด้อนะครับ อยากให้กินเมนูไหนเมนูที่แบบง่ายๆนะครับคอมเมนต์ข้างล่างมาเลยครับ ครับชาวอีสานบ้านเฮานะกินง่ายๆจังซี่ล่ะ ไว้รุ่นมาซื้อของนะครับนะครับเอาสำหรับมื้อนี้นะครับขอ จัดการมื้อนี้แล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ อี พี หน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ZoKLeG Channel นะครับ ZoKLeG Studio ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ โต๊ะครับนี่มี ผัดพริกแกงหน่อไม้นะครับ
อ๋อ
หน่อไม้ส้ม
มื้อนี้
ยังไงครับ
ผู้ใหญ่บ้านเลาไปงานแต่งเนาะแม่นบ่ เลาว่า เฮ็ดจ้า
ผัดถั่วงอก
โอ้ยผัดถั่วงอกเจ๊สวย
นึกถึงสมัยเรียน
เจ๊สวยนำแต่ผัดถั่วงอกครับของมักเล่าครับนี่ครับ
ของแซ่บบ่
ของแซ่บ ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับนี่
เลยบ่กินกินบ่ถั่ว
สุดๆครับนี่ ครับสมปองครับซัดอย่างเดียวครับ
บำรุงค่ะบำรุงค่ะ ของบำรุงครรภ์บำรุงครรภ์
บ่สนใจอะไร ครับ
ครรภ์เป็นพิษ ไทฟอ
<laughs>
เออมันมีพริกอันนี้แซ่บยกพริก
อันไหน
พี่บ่เซฟ
พริกพริกบ่เผ็ดบ่นี่
เออ
โอ้
แซ่บบอรสชาติเป็นไง
แซ่บบ่
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่นะไปกินข้าวต่อบ่นี่
ฮะ
ไปกินข้าวอีกบ่
กินยาเรากินขอตอนเนี่ย
โอ้คือสิกินคักแท้
เพราะเราถึงพุ่น
ฮะอิหยัง อืม ไฟดับบ่นี่การไฟฟ้าเนี่ย อ่าสำหรับบ้านเฮาก็มีรถไฟฟ้านะครับบ่ต้องห่วงครับนี่
พวกอันนั้น
มาซุมื้อครับ
อันนั้นอันนั้นหน้าบน
ฟ้าห้องนี่มันดับทาแล้วครับไฟครับบ้านเฮา โอ้ยมาเด้อมาเด้อครับผู้ใดอยู่ไกลมาเด้อมาเด้อนั่นนะ พร้อมครับ นี่ พูดครับน้ำลำไยก็พร้อม นะครับเจอกัน อี พี หน้าครับ